สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์เที่ยวออสเตรเลียค่ะ
ได้มาแล้วนะคะทุกคนของกินวันนี้
Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันใหม่กับสิวที่ไม่มีวันหายไปนะคะ วันนี้เราจะไปในเมืองกันค่ะ อ่า นัดกับเพื่อนไว้ เพื่อนบอกว่าจะพาไปเที่ยว Easter Event นะคะ ไปค่ะ ไปเตรียมตัวกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรา
ผิดลิขสิทธิ์
<laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Sydney Olympic Park นะคะ
อ่า
คนเยอะ คนเยอะมาก ๆ เลย
ขอขอขอเปิดได้ปะขอเปิดคลิป
ฮะ
ง่วงมากเลยเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย ฮัลโหล วันนี้ครับ เราอยู่ที่อืมงานอะไรนะฮะ Easter Easter Show
Easter Show
ที่ซิดนีย์นะครับ
ซิดนีย์นะคะ
เดินทางมา by train นะครับ
มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะ
เกษตรแฟร์ you know
ไหนขอดู เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเกษตรแฟร์ของที่นี่หน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อตั๋วแล้วก็เจอกันข้างในเลย ภูมิใจมากเพราะว่าไปไปขอใช้บัตรนักเรียนมา เรียนจบแล้วเราก็ถามเขาว่าใช้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่าโอเค ลดไปสิบเหรียญทุกคนสิบเหรียญสองร้อยสี่สิบบาท คนเยอะมาก คนเยอะแบบมากๆ
I forget to charge.
เข้าไปตอนนี้ก็คือออกออกมาตอนสี่ทุ่มพอดี ใช่ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่ไหม ของชอบนะคะ อันนี้คือของชอบของเพื่อนคนนี้ ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยเราอะ
เนี่ยไงเพื่อนมิ้น
อันนี้น่าจะเหมาะกับเราอะออน
อุ้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันเนี้ย
ไม่ไม่เหมาะแล้ว อันนี้หมุนไม่เอาแล้ว
Competition on three hundred sixty-six and a half points, three hundred sixty.
ดึกแล้วไม่กลับบ้านนะคะ เพื่อนจะพาไปกินข้าว
Good morning ค่ะทุกคน แผนของเราวันนี้ก็คือเข้าเมืองแล้วก็ไป Opera House นะคะ
วันที่สองนะคะทุกคนข้าวเช้าก็คือมาม่านะคะ host เขาเตรียมมาม่าไว้ให้ในตู้เย็นนะก็เลยแบบโอเคมาม่าต้มยำกุ้งดีกว่าต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ มันน่าจะเป็นเกรดส่งออกมั้งทุกคนมันก็จะเป็นชื่อเนี่ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครจะซื้อมาม่าให้ไปซื้อที่ซูเปอร์ไทยนะคะ แบบดูฉลากไทยนะ ของฝรั่งก็จะแบบว่าไม่ไม่รสจัดแต่ทุกคน แต่ว่าเฮ้ยต้มต้มยำกุ้งอันนี้ดีสรุปคือจบที่ L นะคะทุกคน เพราะว่า เอ็กซ์ แอล น่าจะใหญ่เกินไปแล้วน่ารักมากทุกคนมันน่ารักจริงๆด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ เราต้องการมันไหมมันจำเป็นไหมที่ไทยมีไหมทุกคนช่วยด้วยสองพันสี่แต่มันน่ารักอ่ะ เราก็น่าจะเอาแค่ไอตัวผ้าร่มนะคะ ไปเดินป่า โอเคค่ะทุกคน ไปละ
อุ้ย
แบบมินินะคะทุกคน
อยากได้คอนซีลเลอร์
เยอะแยะมากมาย Finally ค่ะทุกคนแคเคแคกอะไรล่ะ
เค้ก
เค้กนะคะ จากร้าน Black Star Pastry เนาะ
เดินหารอบที่ร้านแฟนอยู่แค่มุมนี้ค่ะ
ใช่ จริง คือ คือในหัวเราอะมันด้วยความที่มันเป็นเป็นร้านดังอะเราก็คาดหวังว่า
เป็นคาเฟ่
เฮ้ย มันคงเป็นแบบ อ่า คาเฟ่ใหญ่ ๆ เลย มีที่นั่งโน่นนี่นั่น เปล่าค่ะ
หรือว่า
เป็น shop
หรือว่ามันจะมีสาขาอื่นแล้วมันมีที่นั่ง
มีมีมันมีสาขาอื่นแต่ว่าไม่ไม่ได้ดูว่าอันนั้นอะเป็นคาเฟ่หรือเปล่า แต่ว่า shop ก็คือเล็กไม่ไหวแล้วนะคะ เข้าตรงนี้ก็ได้แบบตรง New Balance อะแล้วก็เดินทะลุไปเลย เหมือนอยู่กรุงเทพ
ใช่แล้ว
ทุกทุกหย่อมคือมีแต่คนไทย กลิ่นน้ำทะเล ในกล้องไม่ค่อยสวยเลยอะ
ต้องไปตรงนู้นอันนี้มันแบบ
ได้มาแล้วนะคะ Hungry Jack ค่ะ อันนี้ก็สะพานดังเหมือนกันนะคะ ถ้าถามว่าชื่อสะพานอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่ให้อีกทีแล้วกันค่ะจำไม่ได้ <laughs> ขออภัยมาณที่นี้ รู้เลยเหรอคะไม่ทำการบ้านเลย เที่ยวแบบเที่ยวของจริง เที่ยวแบบ vlog เฉยๆไม่ได้อยากรู้ นี่ไงร้านข้าว <laughs>
มันราคามันก็จะ
อ๋อ ก็จะสูงกว่า วันนี้ร้อนมากก็เลยคิดว่าแบบ เออ ข้างบนลมน่าจะดีนะคะ ก็เลยขึ้นมาข้างบน มาดูผลประกอบการที่เราซื้อมากัน คำแรก อ๋อกลิ่น กลิ่นดอกไม้ชัดเหมือนกันนะ
ใช่
ลิ้นจี่ราสเบอร์รี่ค่ะ ฮะ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าตอนนี้เลยอะ mango อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออคืออะไรอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
อืมทุกคน
อีตรงกลางคืออะไรเขียวๆอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ทุกคนมัน มันยิ่งกว่าคำว่าเหนือความคาดหมายอะ มันแบบ เอ๊ะ
มันอีหยังวะ
อ่ะ อุ้ยเหมือนขึ้นช่าย แต่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน เราไม่ได้เก่งถึงขนาดที่เราจะสามารถแยกออกได้ แต่กลิ่นมันจะแนวๆนั้นอะผักผักชีขึ้นช่ายอะไรอย่างเงี้ย งงจริงงง ไม่รู้ฮะ ถ้าถามว่ามันเข้าไหม มันก็เข้านะ แต่ว่าไม่ใช่จริตเราอะคือ สำหรับเราเราคิดว่ามันมันยังมันยังไม่ใช่นะคะ มันคงมีคนที่ชอบแหละ แต่เราแค่ไม่ชอบเท่านั้นเอง คิดว่าถ้าจะลองให้ลอง ให้ลองตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็น signature ก็คือสตรอเบอรี่แตงโม ถ้าจะลองให้ลองตัวนี้ เพิ่งเจอตรงฐานช็อกโกแลตที่เป็นแบบฐานใต้สุดอะอันนั้นอร่อย ตรงตูดแบบต้องต้องแคะออกจากฐานมันอะทุกคน อันนั้นอะอร่อย แสงเข้าทางนี้ ทางนั้นตรงโอเปร่าเฮาส์จะสวยมาก ตัดภาพมาที่ตรงสะพานตรงนั้นที่เราสมควรที่จะถ่ายด้วยกัน ก็ bye bye จากกัน
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะประมาณตอนเที่ยง ซึ่งตอนนี้เก้าโมงครึ่งก็กำลัง cloudy เลยนะ แต่ก็ยังมีช่วงที่มีพระอาทิตย์อยู่ ซึ่งก็คือบ่ายสาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน คือ ถ้าถามว่าวันนี้เราไปไหน แผนหลักของเราก็คือไปบอนไดบีช ซึ่งเราหวังเป็นอย่างเดียวและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สีน้ำทะเลกับสีท้องฟ้าจะไม่เป็นสีเดียวกันคร่าวๆวันนี้ก็คือกลับไปที่โอเปร่าเฮาส์ ไปเพื่อเปลี่ยนของฝากนะคะ กาวมันหลุดนะทุกคนมันพัง
ผมควรจะอยู่ตรงกลางนะแล้วนี่ อันนี้เป็นข้าวเช้าของเราวันนี้นะคะ ขนมปังปิ้ง cereal bar แล้วก็มีนมโอ๊ตนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ เดินเข้าไปไม่ถึงสองนาที เรามีใบเสร็จด้วยเขาก็ไม่ขอดูด้วย เราบอกเขาว่าเราซื้อเมื่อวานนะคะ แล้วก็ มันมันพัง เราหวังว่า มันจะทนทานพอที่จะกลับถึงไทยโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคน ไม่งั้นก็กาวตาช้าง Hi Hi ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Museum of Sydney แล้วนะคะ
มาถึงแล้วนะคะทุกคน ปิดวันอังคาร อย่าไปเที่ยว museum ตอนวันอังคารค่ะทุกคน ทุกคน คือเห็นด้วยตามันสวยกว่าในกล้องมากๆ เราไม่รู้จะถ่ายยังไง ให้มันสวยได้เท่าของจริงอะเจอแดดแล้วทุกคนเจอแดดแล้ว สีน้ำทะเลสวยขึ้นเยอะเลยนะแต่แบบแดดมาตอนนี้แดดออกแล้วนะคะทุกคนเราแบบเราดีใจมาก เราไม่เคยรักแดดขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ถ้าแดดออกแล้วแบบว่าทุกอย่างจะสวยตรงนี้เป็นอีกมุมนะคะ ที่เห็นแบบว่าโอเปร่าเฮาส์ชัดๆวันแดดๆนี่ถึงแล้วนะคะทุกคน park อะไรสักอย่างหนึ่งข้าวเย็นวันนี้ก็คือจบที่ร้านหม่าล่าเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่วันนี้เปลี่ยนเป็นกินแบบแบบผัด แล้วก็ไอ้นี่ภูมิใจนำเสนอมาก
ยำถั่ว
ของเราอันนี้นะคะทุกคนก็คือยิ่งใหญ่มาก
ได้ร้านประจำแล้ว
หนึ่งโล นี่สินะสิ่งที่เรียกว่าเมือง <laughs> เว้ยอะไรอ่ะเต้าหวยเหรอ
นี่นี่นี่
เต็งเราบินพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
อร่อยอร่อยเปรี้ยวดี
เพื่อนบอกอันนี้อร่อย
เนี่ยเฉาก๊วยใครอยากกิน
ไม่มีนะ
นี่
เจ๊ออนไงเมื่อกี้พูดอยู่ตอน
อ๋อเหรอ
ไหนอ่ะ
ที่
เฉาก๊วยอะไรน้ำพริกขั่วภูเก็ต
ไหน
อาหารไทยไม่ขาด
อันนี้ก็น่ากินนะ
Sour mango with dipping sauce mango shake อ๋ออันนี้อันนี้คือจิ้มป่ะอันนี้ก็เชคเอาอ่ะ บ๊ายบายนะ